สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FoForFun นะวันนี้พ่อกับโฟกัสแล้วก็แม่ฟ้าพอดีมาทำธุระแถวมักกะสันตอนนี้พ่อก๊อฟกับแม่ฟ้าแล้วก็โฟกัสอ่ะอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงข้างๆผมนี่จะเป็นกระทรวงเอ้ยไม่ใช่กระทรวงเขาเรียกอะไร เลียบถนนมักกะสันนะครับ โอเคตอนนี้นี่มีร้านเด็ดอยู่ร้านหนึ่งนี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่ทิวสนนะเจ้านี้เขาเปิดขายเลยตอนเช้าเลยนะแต่ตอนเย็นๆเนี่ยคนก็เริ่มซาละแต่วันนี้พ่อแม่นู่นไปต้องไปจ่ายตังค์ตรงนู้น ต้องไปตรงนู้น แม่กับพี่โฟทำไม่เป็น นี่เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดู นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องปรุงมีถั่วงอกมี มะระมีโหระพาในไหนี่ก็จะมีพริกป่นนี่พี่โฟไปขั้นแรกเราต้องไปสั่งนู้นก่อนพี่โฟใช่ไหม นี่ครับทิวสนก๋วยเตี๋ยวไก่บะหมี่ไข่ทำเองนี่ร้านเขาก็จะเป็นนี่ติด เลียบทางรถไฟ นี่เลียบทางรถไฟอันนี้ นี่ เนี่ย นี่ที่อันนี้จะมุ่งหน้าไปพระรามเก้านะ อันนี้จะไปทางเพชรบุรีเลี้ยวขวานี้จะไปอโศกอันนี้ทิวสนเราก็ต้องเลือกเส้นแล้วก็จ่ายตังค์ตรงนี้เลยแม่2 ก้อน60
สามก้อน
3 ก้อน70 4 ก้อน80พี่โฟกี่ก้อน
สี่ก้อน
4 ก้อนเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยพี่โฟ4
ดักเล่นดักเล่นสอง
ก้อน
สองก้อนพอ
เอาก้อนเดียวพอ
ก้อนเดียวเขาไม่ได้
ได้ก้อนเดียวได้ลูกก้อน
ก้อนเดียว50
ก็50ก็พอเนี่ยร้านเนี้ยโซโลแกงเขาบอกว่าอร่อยสะอาด50ก็อิ่มได้เว้ย50ก็อิ่มได้ นี่เดี๋ยวดูนะเห็นไหม นี่ถ้วยเล็กๆไงก็พอแล้วพี่โฟของพี่โฟน้ำหรือแห้ง
เอาน้ำ
น้ำเนาะโอ้โหดูเด็กของพี่เขาแบบ เส้นในน้ำนี่
ไม่ผักใส่อะไรบ้าง
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมเส้นบะหมี่ที่เนี่ยพี่เขาทำเองด้วยนะเส้นบะหมี่ที่เนี่ยเขาทำเองด้วยนะแม่โอ้ยไหนแม่ตาวาวเลยโอ้โห
เอาเส้นอะไรดีคะ เอาเส้นอะไรดีอะ
โอ้ยได้กลิ่นน้ำหอมหอมป่ะหอมแบบสุดๆเลยดูคนบอกว่าจะ หอมมาเด
เอาเส้นอะไรดีอะ
มาถึงก็ต้องบะหมี่แล้วพ่อโอ้โหนี่แล้วเขามีอันนี้ด้วย
เดี๋ยวผักโรยได้ไหมพี่
เฮ้ยแม่โทรศัพท์พ่อไม่ได้เอาสแกน
หนูเอามา
ไม่ต้องสแกน
อ๋อแม่จะจ่ายเงินเลยใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่ ของผม น้องโฟก่อนดิ น้องโฟเอาบะหมี่ป่ะ
อะไรครับพี่
บะหมี่ครับพี่ธรรมดาใส่ผักไหมครับไม่ใส่
ไม่ใส่
มาไม่ใส่ผักของเด็กน้อย ใส่แต่เนื้อไก่ใช่ไหมใส่แต่เนื้อไก่ ของผมบะหมี่2ก้อน ใส่ตีนด้วยใส่เลือดด้วยใส่ข้างในด้วย ได้เลยได้เลย สั่งพี่เขาเป็นชุดเลยอ่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่โฟเราสองคนสั่งพี่เขาเป็นชุดเลยแล้วพี่เขามีอันนี้ด้วยอ่ะแต่แคบหมูคือแบบว่าน่ากินมากเลย20 บาทเดี๋ยวยังไงไปรอดูกันที่โต๊ะนะครับว่าจะ เด็ดแค่ไหนป่ะ
ขอน้ำซุปได้ไหม
ได้
บะหมี่แห้งขอน้ำ
ของน้องก่อนนะบะหมี่ไม่ผัก
นี่ของพี่โฟมาแล้วอ่ะ
วันอะไร
ว้าวดูกับดูน้ำมันเจียวพี่เขาเลยครับโอ้โหหอมมากแล้วดูตีนไก่ตีนไก่ โอ้
อะไรเขาจะเลี้ยงเหรอ
<laughs>
อันนี้ใส่อะไรบ้าง
อันนี้ใส่เนื้อไก่อย่างเดียวครับพี่ นี่ของเด็กน้อยใส่เนื้อไก่อย่างเดียวใช่ไหมพี่โฟ ของพี่โฟใส่เนื้อไก่อย่างเดียว
ผักโรยกระเทียมไม่เอา
กระเทียมหน่อยหนึ่งครับ ผักโรยได้ไหม ผักโรยได้ไหมพี่โฟผักโรยได้ครับ โอเคน้ำแห้ง น้ำเอ้ยก็ชอบน้ำดำโอ้ว้าวอันนี้ของพี่โฟมาแล้วน่ากินไหม น่ากินไหมพี่โฟพี่โฟเดี๋ยวพี่โฟถือแล้วไปปรุงกับพ่อ ของผม สองก้อน
ใส่อะไรบ้าง
ใส่รวมเลยป๋าของผมรวม
เอาเป็นต้าของกระป๋อง
ของหนูเอา
นี่
บะหมี่สองก้อน
พ่อไปด้วยดีกว่า
บะหมี่แห้งนะ
สองอันเลยเดี๋ยวจ่ายให้
เฮ้ยจริงเหรอเลี้ยงเหรอพ่อ
เดี๋ยว
เอาอันเดียว
ป๊าป๊าจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูคืน40
เอ้ย
จริง
พ่อเอาอันนี้พ่อเอาใช่ไหม ป๋าขอน้ำอีกหน่อยได้ไหม ผมขอน้ำอีกหน่อยว้าว ของพ่อมาแล้วโอ้ยกล้องมัวเลยไปเราถือกันมาแม่เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์นะครับ
บะหมี่จากอะไร
ใส่แค่เนื้อไก่
พี่โฟถือดีๆนะ นี่พ่อกับพี่โฟได้มาแล้วแล้วแม่พ่อเอากากหมูมาหนึ่งอัน แม่พ่ออันนี้มาหนึ่งอัน นี่เรามาโซนเครื่องปรุงกันแล้วอ้าวนี่พี่โฟเรามาเปิดไหแม่นาคกัน เฮ้ยอันนี้อะไรพี่โฟ
น้ำปลา
น้ำปลา พี่โฟรู้ด้วยว่าน้ำปลา นี่น้ำส้ม อ๋อพี่โฟ เอาช้อนนี้ไหม
เอา
แล้วก็ตะเกียบตะเกียบ ตะเกียบ ตะเกียบ ตะเกียบอันนี้ ของพ่อก็ช้อนอันนี้ แล้วก็ตะเกียบเหมือนกัน
จะกลับแล้วไปไปอยู่แล้ว
นี่น้ำตาล นี่พ่อใส่พริกดีกว่าโอ้ยโฟ นี่ดูพ่อใส่พริกเนี่ยบ้าบแบบเผ็ดๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊าใส่ผิดด้าน
เฮ้ยไม่เป็นไรน้องโฟอย่าไปจับนะพริกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ใส่น้ำส้มไปเลยตึบๆพ่อนี่แบบเฮ้ยน้องโฟระวังเผ็ด
แค่เขาไม่เขาไปแลกมันเหลือน้อยไงเขาเลยไม่แลก เขาเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อเขาจะกลับแล้วเขาให้เลยอะพี่
ใช่ครับเราจะกลับแล้ว
อ๋อเขาจะกลับแล้วแหมน่าจะให้เป็นแบงค์พันนะ
ค่ะ
<laughs> ผมจะได้เก็บ <laughs> พี่พอปรุงไหมครับ
แล้วก็
ปรุงน้ำตาลไหมสักหน่อยไหม
ขอลองชิมก่อนขอลองชิม
ลองชิมก่อน คนแล้วชิมก่อนโอ้พี่โฟมี
พ่อใส่สิวดำด้วยไหมไม่
แล้วแม่ไม่บอกพี่เขาอ่ะ
มัวแต่คุยกับดูคนจีนโอเค
ก็ตามนั้นครับ ก็ตามนั้น
แค่นี้ ก็เหล่าเอาข้าวหนึ่งครับ
นี่แล้วทางร้านก็มีนี่ด้วยมีถาด พ่อหยิบผักไปเผื่อเลยนะ โอ้นี่มะระพ่อชอบมากมะระคือเด็ดมากถั่วงอก
ก็เหรอคะ
นี่อันเนี้ยเด็ดเลย พ่อชอบมากเลยอันเนี้ย พ่อชอบมันระต้มมันระต้ม ขอโทษครับ พ่อผักไว้เผื่อนะครับ บายเดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะไปเลยแม่นั่งนี่ไหม นั่งไหน โอเคโอเคพ่อเดินไปก่อนเลยนี่เลยบรรยากาศก็จะเป็นแบบโอ้โหลูกทุ่งทุ่งเลย เอาไฟหน่อยเอาไฟหน่อย ป๊าบพ่อนั่งนี้ เอาไฟหน่อยไหมไฟหน่อยข้างหลังตรงหลังได้ไหมหรือตรงนี้เอาตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวพ่อไปหยิบไอ้นี่มาก่อน เดี๋ยวพ่อจะไป หยิบไอ้เขาเรียกว่าอะไร ไปหยิบจานผัก
มา ทุกคน ร้านเนี้ยเด็ดมาก50 บาทก็กินได้ เขาจะมีราคาให้เรานะคะเลือกเลย ก็คือพี่โฟกันนะคะเลือกเป็นบะหมี่ใส่เครื่องเป็นไก่
โอ้เป็นไง
แล้วก็มีผักโรยด้วย
เอ อ
ทุกคนบอกเลยนะใครนะ50 บาทนะมีตังค์ติดตัว50 บาทก็กินได้
จริงเหรอ
จริงเนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ย50
เออ
บาทเนี่ย
พี่โฟไหนไหนให้เพื่อนดูดิ
50 บาท
50 บาทเป็นไงแล้วเราแบบลองบอกเพื่อนดิว่ารสชาติเป็นไง
อันนี้นะคะพี่โฟกัสนะคะปรุงน้ำตาลมานิดนึง
นิดนึง แม่ไม่ขอน้ำซุปเขาอะครับ
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้น้ำซุปแม่ไม่เอานี่พลาดเลยนะ
ใส่ซีอิ๊วดำมันจะ
แม่ไม่บอกเขาเองช่วยไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะใส่มาไง มัวแต่ไปดูคนจีนมองว่าถามแม่ถามว่าของแม่อยู่ไหน
โอ้ย พ่อแจ่มมาก
อืม
เป็นไงเป็นไง
อร่อย อร่อยมากทุกคน
ดูของพ่อเดี๋ยว โอ้โหแล้วดูของพ่อเดี๋ยวทุกคน แม่ดูของพ่อดิ โอ้
ทุกคนคือแบบของพ่อน้ำเยอะมากอะ
ของพ่อจะเผ็ดของพ่อจะแนวเผ็ดแบบเผ็ดเลยอะ
ทุกคนไก่อร่อยมากเลย
เผ็ดของพ่อเผ็ด ว้าวของพ่อนี่แบบคือใช่อ่ะ ดูพี่โฟกินไหม
ร้อน
ร้อน
สดๆร้อนๆเลยคือแบบ
อ้าว
ชอบอะ
ชอบเลยเหรอ เส้นบะหมี่เขาดี
อร่อย ใช่เขาทำเองด้วย
เส้นบะหมี่ใช่ เส้นบะหมี่ที่เนี่ยเขาทำเองเพื่อนๆ
พ่อดูเขาให้น้ำซุปแม่เนี่ย
โอ้
ทุกคนดูน้ำซุปเขาให้ดินี่คือฟรีอ่ะแม่ โอ้ยแม่
อันนี้2ก้อน60อันนี้50 50ก็เป็น100
ไม่แม่สองก้อนเหมือนกัน
อ่ะ
พ่อขอไปนั่งนู่นดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็น
ก็เป็น120
น้ำฟรีด้วยนะทุกคนน้ำอยู่ตรงนู้น
120บวกโค50 170 แล้วก็แคบหมู20เป็น 190 190ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่วันนี้ โอ้190 บาทเองเป็นไงอร่อยไหม
ถูกมาก ราคาแบบพอจับได้ราคา
ก็ผิดจำ
ไม่ชอบซีอิ๊วดำ
น่ารักมากอ่ะ
ช่วยไม่ได้
แต่อร่อย
ไม่บอกเขาเองเนอะ
ทุกคนราคาคือแบบน่ารักมาก
ของแม่อร่อยเส้นดีมาก เส้นดีเส้นดีจริงทุกคน
น้องพอกินเป็นก๋วยเตี๋ยวสีนี้ใช่ไหมลูก
เส้นดี เส้นดีมากทุกคนบอกไปเลยว่าเส้นดีโคตรก๋วยเตี๋ยวทิวสน แต่เพื่อนๆดูนี่
และราคาน่ารักมาก
ดูเส้น เส้นดีมากสุดยอดเส้นดี
อะไรอ่ะ
ทุกคนแล้วนั่งน้องโฟถามว่าเสียงอะไรเสียงที่เข้ามาตอนนี้เสียงรถไฟ
ตรงนู้นอะไร
แต่ถ้ามาเย็นๆยุงก็จะมีหน่อย แต่แบบว่าเป็นไงพี่โฟ ทุกคนดูดิแล้วชามของพ่อ60 บาทป่ะแม่ ดู60 บาทดูให้ตีนเนี่ย เบลเลอร์เลยแล้วข้างในคือแบบว่างี้เลย
ไก่อร่อยอ่ะ ไก่อร่อยมากเลยไก่นิ่มด้วย
จริงเหรอ แสดงว่าโดนใจ
อุ้ยคนเสียงรถไฟ
ดูคุณแม่กิน คุณแม่บอกหน่อย
อร่อยมาก
มีผักเลย บรรยากาศ นั่งแล้วแบบมีรถไฟวิ่งมา
แต่เรานั่งใกล้อยู่ตรงจุดรถไฟด้วย
เหรอเป็นไงวิวหลักล้าน
กับข้าวหลักสิบฟิลหลักล้าน
โหอร่อยจริงๆทุกคนว่างๆใครผ่านไปผ่านมาตรงเนี่ยเลียบถนนริมทางรถไฟตรงนิคมมักกะสันนะ ทางที่จะมุ่งหน้าไปได้ทั้งพระรามเก้าทั้งอโศกแล้วก็เพชรบุรีอ่ะ แล้วดูผักพ่อตักมาเลย
ร้านที่ชื่อว่าทิวสนนะคะ
ร้านชื่ออะไรนะ
ทิวสน
ทิวสน
นู่นเขาจะมีป้ายบอกป้ายใหญ่ๆ
นี่ลืมบอกเพื่อนๆนี่ถ้าตรงนู้นนะทุกคนในที่ผมชี้ตอนเช้าอ่ะเขาจะมีขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย
ใช่
แต่ตอนนี้เขาปิดละ เย็นๆก็กินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะ
ก็คือถ้าใครมาประมาณช่วง5
ดู
โมงถึง6 โมงนะคะก็จะได้เห็นรถไฟ คือบรรยากาศหลักล้านอุ้ย
อุ้ย มีรถ10 ล้อ
<laughs>
<laughs> ดูเลยทุกคนพริกอะโคตรเผ็ดเลยใครใส่พริกนี่เหงื่อเขาทำให้เหงื่อพ่อแตกได้นี่ไม่ธรรมดา แม่
เขาเขามีพริกเป็นไหอะพริกไหหนึ่งน้ำปลาไหหนึ่ง
เงียบอ่ะ
แต่ผมว่าอร่อย อร่อยมากเลยแหละ โดนใจ
โดนใจ
จอยเพราะว่ามันเป็นน้ำดำใช่ไหม
เขาลืม ดูนี่ทุกคนมีนี้ด้วย ฟังเสียง กรอบฟันแตก
<laughs>
รู้ป่ะทุกคนพ่อกินก๋วยเตี๋ยวพ่อจะไม่ค่อยใส่น้ำตาล
เพราะว่าพ่อคิดว่าพ่อเน้นสายเผ็ดทุกคนแบบเหงื่อออกมาเป็นก้อนๆเลยอะ
พ่อ
ระวังลงจากภาพ
สุดยอด ดูน้ำซุปเลยทุกคน คือน้ำซุปแม่งแบบเด็ดอ่ะ
ปกติอะพ่อหนูใช่ไหมคือแบบปกติอะ
อร่อยไหมน้ำซุป โหน้ำซุปเด็ดเลยอ่ะ
ที่ไหนอะเขานะบางทีนะเขาเหงื่อออกแค่นี้แต่ที่นี่เหงื่อออกฟู เลยอะ แสดงว่าร้านนี้นะคะโดนใจคุณพ่อมาก
โอเค ทุกคนเลยนะโอ้กล้องเอียง
อร่อยมาก
บอกว่า จะบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืมนะใครผ่านไปผ่านมาถนนเพชรบุรีที่ตัดอโศกอ่ะนิคมมักกะสันอย่าลืมลองแวะดูร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ทิวสนเขาขายตั้งแต่ตอนเช้านะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายตั้งแต่กี่โมงตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วช่วงเย็นๆหัวค่ำ
แต่ว่าโซ ต้องแวะ
อย่าลืมนะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเลยเนาะแต่วันนี้ยังไงขอตัวรับประทานอาหารมื้อเย็นอันแสนโอชาอันนี้หน่อยอ่ะพูดอะไร
ขอพูดแบบก่อน ผ่านมา ลองมาแวะได้แต่ว่าไม่ใช่ลองมาแวะนะต้องมา โคตรเด็ดมาก ทุกคนแล้วแบบน้ำซุปอะได้เป็นถ้วยเลย เยอะมาก
โอเค วันนี้ขอตัวรับประทานอาหารเย็นไปก่อนนะอย่าลืมนะเพื่อนๆอย่าลืมนะ
ต้องมา
ขอยอดไลค์เยอะๆหน่อยแล้วก็ Subscribe เยอะๆหน่อยอย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้า ในการทำคลิปในต่อไปนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพ่อลูกก๊อฟ และพี่ FoForFun บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่อง FoForFun ด้วยนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย